อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านนะครับ ใครที่กำลังมองหาเครื่องปั่นไฟที่ไปใช้งานกับตู้เชื่อมนะครับ วันนี้ผมมีมานำเสนอนะครับเอามารีวิวให้ดู ตัวนี้ สามพันแปดร้อย วัตต์นะครับ สามารถใช้กับเครื่องอาตู้เชื่อมได้ ตู้เย็นได้ แอร์ได้ เครื่องปั่นไฟของเรา สามพันแปดร้อย วัตต์แล้วนะครับแอร์ตู้เย็นนะครับ ตู้เชื่อมนะ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่อ่าไม่เกิน สามพัน วัตต์นะครับ ไม่เกิน สามพัน วัตต์ใช้ได้สบายเลยครับ ตัวนี้ปั่นไฟได้ สามพันแปดร้อย วัตต์นะครับ แต่ว่าแนะนำนะครับ แนะนำคือให้อ่าไม่เกิน สามพัน วัตต์นะ เครื่องใช้ไฟฟ้ามารวมกันได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการติดเครื่องแล้วเดี๋ยวจะเชื่อมให้ดูนะครับ นี่มานะครับ นี่ลากยาวได้เลยนะครับ ดูไฟออกมาแรงเลยนะครับ ไฟออกมาแรงเลยนะครับ นี่โอ้ดูได้เลย อ่าพอดีอ่ากล้อง เดี๋ยว กระสะเก็ดไฟจะกระเด็นใส่กล้องนะครับ ก็อ่ารีวิวให้ดูนะครับ เบื้องต้นนะครับ รีวิวให้ดูเบื้องต้นเลยนะครับ ก็ตอนนี้นะเขากำลังจัดโปรนะครับ ราคา flash sale เลยนะ ก็รีบไปกดกันเลยนะครับ ใครที่กำลังอยากได้ไปใช้งานในตู้เชื่อมไซต์งานก่อสร้างนะครับ เร็วๆเลย